ซี้นพูดใหญ่มาอีกแล้ว มาแกะแม่ยาย สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ โอ้ย เพิ่นได้ซี้นงัวมาให้ว่าซั่น งัวเผาพี่น้อง มาเบิ่งดูงัวเผา ซี้นพูดใหญ่ว่าซั่น 500 เด้นี่ ปาดแล้วนะ เทลงโลด มาเบิ่งดูพูดใหญ่ปานใดพี่น้องนะครับ แล้วยายไหมแกะออกโชว์จักบาทดู โอ้ ถุงเพียถุงเลือดตัวนี้ มาอีกแล้วครับพี่น้อง ซี้นพูดใหญ่ ดึงมา เป็นตากินบ่ 500 เพิ่นเอามาให้ก็เลยเอาซอยเพิ่น พี่น้องบ้านเฮานี่ละ บ้านใกล้เรือนเคียงนั่นล่ะ เพิ่นเอามาให้ ซี้นพูดใหญ่ งัวเผาพี่น้อง จะได้จะว่างัวเผาว่าติ มา ออกมาสิให้เบิ่งนะครับ คันว่างัวเผาหนังมันสิบ่คืองัวธรรมดา นี่ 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 หนังมันสิออกดำๆ ใหม่ๆ นี่ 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 <clears throat> ถ้างัวเผามันจะกินได้ทั้งหนัง แต่ถ้างัวแบบว่าเราไปซื้อที่ตามเขียงตามอะไรมันจะได้แต่ซี้น นี่ครับ นี่ หนังมันนี่เฮาสามารถซอยกินได้ เห็นบ่ นี่หนังมันนี่ เครื่องในมันก็หลายอยู่ได้ยายเนาะ ป๊าด 500 ได้บักหลายพี่น้อง ตับก้อนบักใหญ่เลย เปิดตับไหม มา หนังมากองไว้พี่ ใส่เสยได้เบิดตัวนี้ ว้าด เพียเลือด หอมห่วยเลยพี่น้อง หอมกลิ่นควันไฟไหม เขาเจ้าเผาใหม่ๆ มานี่ดิ โอ้ย เฮ็ดเอาโลดเลยยายเจ้า กระดูกกระเดี่ยวมันก็ได้เบิด ว้าย งัวบ่ใหญ่เด้ งัวน้อยเด้นี่เนาะ นี่ เอ้ย คักหลายบัดนี้ พูดนะ พูดบักใหญ่พี่น้อง พูดใหญ่อีกแล้วครับวันนี้ สิลาบ สิจุ สิจ้ำก็ว่ากันไป นี่ โอ้ย เบิดแล้วบ่ เรียบร้อย เอา ให้ยายไหมลาบซอย ให้ไว้พ่อใหญ่แปะ ให้ไว้เชฟใหม่เด้ เชฟใหม่ไปขุดมัน ป๊าด พูดใหญ่แน่นอนอีหลีพี่น้อง ผู้ลางคนก็ว่าได้แต่ดูกว่าซั่น นะครับ มันได้ซุแนวครับ งัวเผานี่ นี่ 30 กีบ คันแทนา นี่ครับ คันแทนา ใส่ละ 30 กีบ นี่ 30 กีบนะครับ ได้ลาบเนาะยาย มา ขอสิลาบให้ เจ้าซอยไปเด้อ เจ้าซอยโลด เดี๋ยวขอสิลาบให้ ลาบกินแลงพี่น้อง จักหน่อย วันนี้พ่อใหญ่แปะมากับขัวให้เรา ผู้เราบ่กินดิบ ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านก็สิมาตุ้มโฮมกันกินอยู่พุ้นละนะครับ มื้อแลง ครับ ค่ำแล้วล่ะ นี่ก็ดี ซี้นพูดใหญ่อีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวจะลาบสู่กิน มาจวดจาดกัน เตรียมเขียงเตรียมหยังมาสิฟักลาบได้บาดนี่พี่น้องเอ้ย พะลาปากแล้วมาฮอดเขาเจ้าก็เอาซี้นงัวมาให้ โอ้ย คักหลาย จวดจวดครับ งัวเผาพี่น้อง นี่ แต่หนังมันนี่ก็สุดยอดแล้วนี่ กรุบกรับกรุบกรับคือหนังหมูนี่ พูดบักใหญ่เลยนะ เตรียมเครื่องลาบ โอ้ย ซอยจุก็ได้พี่น้องเอ้ย ซอยจุนี่ครับ นี่หนังมัน เนื้อครับ เนื้อซี้นสันครับพี่น้อง ตับหวาน คันแทนา แล้วก็ดอกจอก แล้วก็ 30 กีบ เอ้ย แจ่วพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ แจ่ว ปาดโหดเลย ขนาดขนาดเลยครับ จุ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  ทางผลเสียหยังทางผล โอ้ ทางนี้สิลวกจิ้มบ่ ปื๊ดปุ่นนะพี่น้องเลย จะลวกจิ้มนี่ก็เต็มหม้อละ หลายๆอยู่ดอกคุ้มอยู่ดอกครับพี่น้องสิ้นพูด500คุ้มอยู่ พูดบอกไงเลยกายคุ้มพูดละนี่ ผู้ใดเสียว่ากระดูกหลายก็สร้างกระดูกเขาก็ต้มไปเปื่อย เพียเพียเลือด เอา พูดน่ะเอเล่เลย500ใครกว่า ซื้อซีนกิโลอยู่ดอกซื้อซีนกิโลนี่ก็ได้แต่ซีนบ่ได้ หนังบ่ได้ดูกเด้ เอาจวดจัดดังไฟบาดนี่ลวก นะครับมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อคลิปนี้ นะครับ ได้กินซอยจุ งัวเผาแล้วก็จะลวกจิ้มด้วยนะครับ ห่วยทั้งในปิ้งยังทั้งในคือมีหดปิ้งบัดนี่ แน่ท่านกับบ่ใส่ ไฟสิหมดแล้วเด้อนี่ มามาตุ่มโฮมทีมงานผู้บ่าวไทบ้านข่อยบัดนี่ มาและบ่เสียบไม่ได้ยินแต่เสียงรถ ตั้งพระเขากินข้าวแลงพี่น้องครับ อยู่ในครัวยายไหมนี่ล่ะมื้อนี้วนเวียนกันอยู่นี่ล่ะเฮา มื้ออื่นวันอาทิตย์มื้อฮื้อจังสิได้ไปส่งของครับสำหรับผู้สั่งไข่มดแดงสั่งผักหวานสั่งเห็ดบดไว้เด้อ นะครับพี่น้องเดี๋ยววันจันทร์ครับสิไปส่งให้แต่เช้านะครับ นะ ซีนงัวพูด500นะครับเนาะ เมียเชฟใหม่เราเป็นคนเฮ็ดสุกเราว่าเราบ่กินดิบว่าซั่นเออหาว่ากันไปพ่อใหญ่แปะก็บ่กินดิบเด้อปู่เจ้า เรากินสุกอย่างเดียว นี่ซอยใส่รวดนี่ จะจงมันไว้นี่ ไม่จงไว้เขาจูบ่จงไว้รวดซั่น เจ้าผัวเจ้าจู ใส่ละมาละบ่มาเด้อมาเด้อโยกเข้าไปก่อนตัวนี้ เอามาละบ่โอ้ เขาจะเอาซีนพูดมาให้ ซีนพูดมาให้ก็เลยว่าเอา ใส่ละบักจะจวดเอามาเด้อ นี่ เจ้าหวังไปใส่วะ
ก็ลูกตลดโอ้ยมันจะให้
เอาจุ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 โอ้ยเอามาดูจำดูเชฟไหมเป็นจังไหนนี่งัวเผานี่
เบิ่งห่อตับบ่
จำโชว์พี่น้องเบิ่งจังหวัดดู เจ้าหวังมาเดินเจ้าหวัง
ห่อตับ
พระลากับพระท่านสวด โอ้ยคำเนียในเถินมันจะเสียบนะแม่เว้ยโอ้ยเนาะงัวเผาแม่ เนี่ย
คือพอดี
โอ้ยสุดยอดเลยเนาะ
ครับ
หากินยากเลยนี่ ซีนกับซีนนั่นซีนสัน โอ้ย มามาพี่น้องมา
แซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้าทีมงานนี่ก่อนบัดนี่กำลังคัก นี่ ซุ่มล้วนก็ล้วนอยู่ แก้วเพียขอเฮ็ดบักคักเลยเด้ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วคืออยากพี่น้องเลยพอดีเลยเลยจังหวะพอดี ให้บ่เมียให้บ่มามาบ่ไม่เว้าเพื่อนเจ้าอยู่เนี่ย เฮ้ยมาจำนี่มาจำงัวเผาเขาเจ้ามาให้งัวเผาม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 าซิมึงดูนี่ มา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 
ว่าจะไปเห็นมันได้มั้ง
มาห่วยมาจำให้สักวันนี่โอ้ยงัวเผาได้ไปหามาหากินยากดิ โดนเทียนว่างก่อนนะอย่าฟ้าพันนะอย่าสูบนั่นใส่แล้วบักจ้าหวังกันมา มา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  มาจำให้พี่น้องเบิ่งจักบาทนี่เพราะหำเราก็มักได้นี่อุ้ยมามาห่วย เอา ซีนอันพูดละ500ไม่คุ้มขนาดนี้วะ โอ้ยพญาแม่บอกว่าให้มาจำซีนพัดนี่ควัน สูบยาละแน่รถผู้ใดจอดว่างั้น ท้องเย็นมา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 จำซีนนั่นงัวเผาเนี่ยเอาไปจ้า จวดจะบาดดูเฮา จำดูจำดู
จวดก่อน
น้ำจวดก่อน
เออโอ้บักจวดก่อนบักจวดก่อนเอาเอาเอาพี่น้องเพิ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยซอยจุงัวเผา เตี่ยได้มามาท้องเย็นมา ตุ้มห่วมผู้เบาเทบ้าน
มัวได้เจ้าขาทั้งหมู
มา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 
โอ้ดีๆเด้
ขางัวก็ขา
ปื๊ดโถไปได้จ้ะเจียวข่อย รายการบ่เจียวก็ดีบ่เพียวขมๆเนาะ
ผม
ท้องเย็นมาห้อย มายำจะค้ำก้นนี่
เบิดบ่เบิดว่าซั่น
มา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 
บ่ได้ไปไกลเลยเด้อ
มายำจะค้ำก้นนี่
พ่อกัน
ไปยำไล่ค่ำนะ
เอาเอาเอาพี่น้องเบิ่งน้ำกันนี่บาดโถหยุมบ่ตอนนี้เลย เออ เอา โอ้นี่คือค่อยๆค่อยๆลูกพี่ค่อยๆ เออ บุ้ย ไปจังได๋ บ่ได้กินแต่โดนไปจังได๋ เออแซ่บคักเอาลิ้นให้เพิ่นในตีละบักสะจวดน่ะเชฟไหมไหม เออลิ้นละบ่เอาแม่เอาแม่ เอาในตีละบักสะจวดเขาลิ้นให้ละก็ดี หากินยากได้งัวเผานั่นธรรมดาได้พูดใหญ่นะไม่ใช่พูดเล็กนะพูดใหญ่เลยนะ เออ บุ้ย ข้างนอกลูกพี่เนาะ เออเอาอีกแล้วเอาอีกจะครับเอา พี่น้องมาน้ำกันเอาในตีตับมันนั่น เออ
เอาบ่วง
เอาบ่วงเลยบ่
ถึกใจมันผู้
เอาหยมหยมหยม
ได้พอดี
เอาบ่วงไว้นะ
เออเอาบ่วงไว้นะ
หมูนะหมู
ขอซอยตอนหน่อยบ่ เอา
บ่ญาติมันซ้ำ
ปื๊ดโถ
อ่าเหี้ยแล้ว
โอ้ยแล้วแล้วแนวนี่ เออ เอาไหมไหมตับบุ้ย ไปจะไรเสียบมือเลยมือบาดบ่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด บ่บาดนี่อู้สดเลยสดเลยเอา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  ปื๊ดโถแน่นอนนะว่ะ
ร้อยเพียร้อยเพีย
ร้อยเพียเลย ปื๊ดลูกพี่ ปื๊ด เอาที่เขาที่เขาเนี่ย ที่เขาที่เขา
เขาบ่ต้องมาเต็มครับ
เออ บู๊ยแน่นอนนะเจ้าว่า เอาเขาน้ำในตี้ล่ะโอ้ยนี่แม่เขานวลได้ดิ
หมูมาส่งอยู่ว่ากินนี่บ่ซีนมันบ่กินก็เสียบ่ให้เมียกัน
เอาจ้าเอาจ้า เอาจ้าดูลูกพี่ลูกพี่เราเอาคำใหญ่ได้บ่
เออบ่เอากากคำเพิ่น
โอ้ คำหน่อยเนาะ คำหน่อยซะก่อนเนาะบักจะจวดไปเรื่อย
แม่น ฉันบ่ไหลเด้อ
ๆคัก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  โอ้ผักกระเดาก็มีบัดลูกพี่ผักกระเดามาได้นี่ มาแม่ โอ้เอาเอาว่าซั่นว่า สดสองคำอยู่ก็ดอด พญาหำก็บ่มาจวดได้บัดนี้มามามาถ้าบดกินหยังนะหมดลวกบ่ทั้งนั้น โอ้ ใส่ลวกแล้วมันเป็นแนวไหนเบิ่งกันน่ะ มันเป็นแนวใดลวก โอ้ลวกแล้วเป็นแนวนี้เนาะ เอาอันนี้ของสุภาพสตรี จัดไป จวดจัด
โอ้ย